ความกลัวย่อมไม่มีในจิตพระอรหันต์ มีคนบอกอย่างนี้ว่าความกลัวย่อมไม่มีในจิตพระอรหันต์
อันไหนที่เรียกว่ากลัวอันไหนที่ความกลัวที่ไม่มีสติ ไม่มีสติมันจึงมีความกลัว สติพระอรหันต์รู้ตามความเป็นจริง จะมีอาการแบบเดียวกันเช่น ความกลัวไม่มีแบบพระอรหันต์ ใช่ไหม
ความกลัว ย่อมไม่มีในจิต
เห็นรากไม้แล้วคิดว่าเป็นงู กระโดด หนีงู ถามว่าเป็นความกลัวไหมเอาเลยเนี่ยถามเลย ตั้งคำถามขึ้นมา เดินไปสลัวสลัวเห็นรากไม้คิดว่าเป็นงูเลยกระโดดหนี นั่นคือความกลัวหรือเปล่า ตอบแบบโลกโลก แสดงว่าพระอรหันต์ตรงนั้นยังไม่ใช่พระอรหันต์เพราะกลัว ตอบแบบธรรมก็คือสภาพธรรมของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีการระวังภัยในตัวเอง ในเมื่อเห็นแล้ว ความขันมันคิดว่าเป็นงู ภัยจากความเป็นงูมันจะต้องส่งผลมาว่าต้องเอาตัวรอดอย่างไร แต่มันเห็นไม้แล้วเข้าใจว่าเป็นงู สติ เห็นแต่ความรู้สึกคิดว่าเป็นงูเพราะมันสลัว ไม่ใช่สติเห็นอะไรก็ เนียบไปหมดปัญญาแบบประแทงตลอดแบบ ไม่มีอะไรเขวเลย มันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะควบคุมขันธ์ห้าได้อย่างเงี้ยมันจะมีใครควบคุมขันธ์ห้าได้อย่างนี้ ในเมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วมีพอโดดมาถึงเอ้าขอนไม้แล้วก็จบแล้วก็ไป อันนี้เรียกว่าความกลัวป่ะเรียกว่าไม่ใช่พระอรหันต์ไหม หรือกับคนทั่วไปให้ใจตูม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  ทั้งที่รู้เป็นขอนไม้ก็ยังตูมตูมอยู่แต่พระอรหันต์โดดมาอ้าวขอนไม้นี่หว่าเข้าไปจบ เพราะอะไรเพราะขันธ์มันไม่ใช่เราควบคุมไม่ได้เมื่อมันคิดไปปรุงอย่างนั้นมันก็เลยเป็น แล้วก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ไปถึงขนาดใจเต้นตูมตามตูมตามอะไรอย่างที่คนที่เป็นโลกิยะเป็น ถ้าโลกิยะนี่ยังอยู่เลยยังใจยังเต้นยังนั่นอยู่ อันนี้เราต้องไปมันต้องละเอียดมากกว่าที่จะเอาทฤษฎีขึ้นมาแล้วเอาตรรกะขึ้นมาแล้วก็คิดจะจินตนาการไป คนที่เป็นจริงเขาจะเข้าใจจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันก็ยังเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเพราะว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนของเราบังคับมันชาไม่ได้เราจะเข้าอุปาทิเสสนิพพานนี่แหละมันจะหมดจากความปรุงแต่งพวกนี้ มันทัน เรียกว่าความกลัวไหมอ่ะ ถ้าพูดตามสภาพน่าจะมีความกลัวนะไม่ใช่มันเป็นสภาพของความอัตโนมัติที่มันเป็นไปแล้วก็มันก็ตัดลงอย่างที่มันจริงๆบอกว่า ฉันข้าวมันเหมาะกับธาตุขันธ์มันก็คือความอร่อย แต่พระเจ้าท่าน มันก็คือความอร่อยนั่นแหละถ้าพูดจากคนธรรมดาแต่คนอร่อยเนี่ยมันไม่มีสติรู้ว่าเนี่ยมันเหมาะกับธาตุขันธ์ยังไงมันไม่ใช่คำว่ามันเหมาะกับธาตุขันธ์ยังไง อันนี้ท่านฉันนี่อันนี้เราก็เห็นนะท่านฉันอร่อยวันนี้เราก็พยายามอันนั้นมาถวายท่าน แสดงว่าท่านมีกิเลส ยังไม่ใช่พระอรหันต์หรือท่านฉันเพราะว่าอันนี้มันเหมาะกับธาตุขันธ์ท่านดีมันฉันสะดวกมันเป็นน้ำหรือมันเป็นต้มมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันติดถ้าไม่ใช่อย่างเงี้ยมันจะติดคอ มันก็มีแต่เหตุผลอยู่อย่างนี้ถ้าว่าสมมติมันยังอยู่ถ้าสมมติไม่มีอยู่ก็ไม่ต้องไปคลองมันเลย อะไรก็ฉันได้หมดเงี้ย แพ้กุ้งก็ฉันได้มันจะเป็นจะตายก็เรื่องของมัน ถ้าฉันไม่ได้แสดงว่ามีกิเลสหรือฉันได้มันเป็นกิเลสเป็นยังไง แล้วก็คิดปรุงแต่งกันไปอย่างเงี้ยพอที่ขึ้นมาปุ๊บแข็ง ไปไม่เป็นแล้วก็บ้าติดยึดอยู่ ว่าต้องขนาดกันนี้ในขนาดนี้อย่าจินตนาการเลยท่านทำตัวเองให้เป็นอรหันต์ แล้วก็ให้มันรอบรู้ให้มันปัญญามันเดินรอบแล้วกัน ให้มันมีความรู้แจ้งจริง แล้วท่านจะเข้าใจว่าสิ่งใดเป็นสมมุติสิ่งใดเป็นวิมุตติ